คุณกับผมไม่ต้องไปจับการไหลให้มันวุ่นวายหรอกนะ เข้าใจไหมหลอม
เฮ้ย ลิมเอ้ยไม่ใช่ ผมชายกาย หรือเรียกว่าเดอะกายก็ได้
เด็กกลัวมากกว่า
เฮ้ย รู้จักไหมผมชายแกสมาร์ทอะ
Smart Dog
รีบๆวางเลยพูดมาก
อ่ะเข้ามา
มาดูมาดูฉากนี้ว่าเขาเล่นอะไรกัน
มามาแล้วเดี๋ยววางกันนะ ใครล่วงก่อนก็ตกใจนะ
โอเค
เพราะว่าป๋าไม่รู้ว่าใครใครจะล่วงก่อน
อืมฮันแน่
หรือเจ้า
ว้ายว้ายมาแล้วผิดแค่สามที โอ้น่าสะดุ้งใจ
เฮ้ยสะดุ้งสะแดงเลย
การที่เรามาเรียนพิเศษนั้นต้องตั้งใจ รู้ไหมเจ้าโลเจ้ารี่
เหรอ แกอะชอบหลับเลยแกจะหันมาทำไมเนี่ยฉันตกใจ
ฉันจะบอกว่าคนอย่างฉันอะนะ เกือบหลับแต่กลับมาได้เว้ย
แค่เนี้ย เออ แค่นี้แหละ
เป็ดไม่มีเป็ดไม่มี มีแต่ไก่
อ้าวเด็กชายกายมาพอดี งั้น present เลยค่ะว่ามีอะไร
อ้าวผ่านหลุมในวันนี้ ตัวเด็ดเลย เป็น
ไก่
นั่นแหละ
งั้น present ไปว่ามีอะไรบ้าง
ถ้าเราไม่มีทัพพีก็ตักข้าวไม่ได้ค่ะ
โอ้นึกว่าจะมีอะไร เชิญค่ะ ไร้สาระมากเลยอ่ะ
อ้าว
อืม ครูว่าคงต้องเป็นคนในรูปแล้วล่ะ
ใครอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่ม
เริ่มจากไก่ต้ม
อ๋อดีค่ะ
เริ่ม
มีอิ้วหวาน น้ำจิ้มเผ็ด น้ำจิ้มแจ่ว ผักชี แล้วก็แตงกวา น้ำจิ้มไก่ตราแม่อะไรก็ไม่รู้
อ๋อ อย่างนี้ดีดีดีอ่าวันนี้หนูนิดทำดีก็กินก่อนเพื่อนเลยสบายสบาย
ครูส้มจี๊ดคะ หนูขอพาเพื่อนมาคนหนึ่งได้ไหมคะ
ใครอ่ะ
ปุกกี้
ฉันเสียไอติมแบบงง
เฮ้ย รอตากล้องเขาถ่ายอินเสิร์ตก่อนสิ
ๆเออลืม
ไม่รู้บทอะไรเลย
เดี๋ยวมีคลิปเต็มๆให้ดูนะครับ
อย่าลืมไปดูกันนะคะ